พี่น้องจ้ากะสิย่างไปเล่นวัดจ้า <laughs> เอา กินกับอะไรน่ะนะเขาอะนะ เฮ้อ เอาทำไมไม่ใส่แมส คือว่าพากันใส่แมส
ถ่ายคลิปอยู่เหรอ
ฮะ
ถ่ายคลิปเหรอ
พี่น้องจ้านี่แหละจ้าทางงามบ่จ้า ทางลาดยางบักตอยด้วยจ้าพี่น้อง
โอ๊ยอีเดียนี่แม่
นี่แหละจ้าอันนั้นก็สิเป็นอันทั้งไฮนาด้วยจ้าตอนนี้ก็สิประมาณ5 โมงแลงพอประมาณจ้าพี่น้อง
อีบี
หาลังเทียก็อาจสิได้ยินเสียงบ่ชัดเนาะเพราะว่าเขาใส่แมสเว้าจ้าพี่น้อง Thank you for everyone come to follow me
อีหยัง
ฮะ
มันคืออหย่าง
อีหยัง
มันคืออีหยัง
คือเรียกย่างลิ้น พี่น้องเคยเห็นถาดบ่เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าโขงวัดหรือว่าซุ้มประตูวัดนะคะ
ตรงที่เราถ่ายกัน
โอ้โห
วันนั้นนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าพญานาค
ยันน่ะ
พญานาคไพมณี
โอ้ยพี่น้องบรรยากาศยามแลงอันนี้ทางก็สิเป็นทางลาดยางเพิ่นก็มาตีเส้นแล้วเนาะพี่น้องเบิ่ง
มันมีดอกเนาะ
มื้อนี้ก็สิบ่มืดปานใดดอกเพราะว่าอัน เขาก็ออกมาเร็วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังอันเขามีเวลา
วิ่งแข่งกันไหมเบล เอ้ยเจ๊ท้าทายหนู
อะไร
วิ่งแข่งกัน
วิ่งแข่งไปทางไหน
ทางนี้
เอาวิ่ง
หนึ่งสองสามไปแล้ว
เอา พี่น้องนี่แหละจ้าพี่น้องเด็กน้อยเด็กเซลกะ สิมาแลนเล่นจังซี่ล่ะพี่น้องหาลางเที่ยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องมืออาจสิสั่นเนาะเพราะว่า เฮาอัน บ่ได้ใส่อันไม้ตั้งกล้องแบบว่าระบบกันสั่นเนาะพี่น้องจ๋าก็ใส่แบบว่า เป็นธรรมดาแหละพี่น้องราคา5 บาท10 บาทอยู่น้ำตลาด
ชนะ
ใครชนะ
หนูป.3พี่ออมกับพี่แพมป.4
ตอนคนนี้ป.4หรอ
ใช่หนูป .3
เอามะนาว มะนาวป.อะไร <laughs> สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะ มะนาวมาทำอะไร
มาวิ่งเล่น มาวิ่งเต้นกัน
โอ้โห สวย ทั้งสวยทั้งเก่ง
เต้น
วิ่งเล่นไม่ใช่วิ่งเต้น
คอนเน็กคอนเน็ก
เอาคอนเน็ก
ไม่วิ่งเล่น
สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ
เล่นไง
สวัสดีครับ พี่น้องนี่แหละจ้า บรรยากาศยามแลงๆมีถนอกถนนก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง อันนี้เขาก็ อันเขาซองไปทั้งนี้กับเป็นทั้งด้านทิศเหนือด้วยจ้านี่ทั้งเด็กน้อยเรียนไปนี่จ้า
วิ่ง บอกไง โอ้ยขาเจ็บขา โปตายไป ทำเลย
ว่าทำไมมีถนนหนทางดีจังเลย
อะไร ใครเห็น
ถนนหนทางดีจังเลยเนี่ย
ใคร แพ้น้องละ
พี่น้อง
เจทัศน์ยาสูบใครอยู่ตรงนั้น
ไหนตรงไหน
มาเนี่ย มาดู
ยาสูบอะไร บุหรี่อะไร
อะไรอ่ะ
ไหน
อย่างนี้แล้วก็มีบุหรี่ด้วย
เฮ้ยมันเปื้อนแล้วของพวกที่เขามาทำงานนั่นแหละ
ไม่ใช่ มีคนบอกว่าของพี่เอิร์ธ พี่เอิร์ธมาสูบ
น่าจะใช่มั้ง
อะไรอ่ะ อะไรจะมา
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวก่อนจากกันไปก็สิฝากไว้ซ้ำนี้กับอันพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบายเร็วมะนาว บ๊ายบาย บ๊ายบายคอนนิก
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊าย
บ๊าย
เอาบ๊ายบาย
บาย
บาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าจ้า
บาย